안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของวงการ K-POP ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงงานประกาศรางวัลนะครับกับ The Fact Music Awards ประจำปี 2022 นี้ ที่เพิ่งจัดไปแล้วก็แจกรางวัลประกาศรางวัลให้กับเหล่าศิลปินไอดอลที่มีความสามารถแล้วก็สมควรที่จะได้รับรางวัลนะครับ แต่ละคนแต่ละวงที่ได้รับรางวัลเนี่ยบอกเลยว่าปังมากๆ แต่ละรางวัลเนี่ยก็จึ้งมากๆเลยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าใครวงไหนศิลปินคนไหนได้รางวัลอะไรจาก The Fact Music Awards ไปบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับที่รางวัลแรก ซึ่งรางวัลนี้เนี่ยเป็นรางวัลสาขา Fan Star นะครับ ก็จะมีแยกย่อยไปอีกว่า Fan Star นั้นก็จะมีรางวัลย่อยๆอะไรบ้างนะครับ Fan Star แรกเลยก็คือ Fan Star Angel N Star Award นะครับ ได้แก่ Lim Young Woong Young Tak แล้วก็ Kim Ho Joong นั่นเองนะครับ รางวัลต่อไปได้แก่สาขา Fan Star 4 N Star นะครับ นั่นก็คือ Stray Kids นะครับ เด็กหลงสามารถคว้ารางวัลจากสาขานี้ไปได้ Fan Star ต่อไปนะครับก็คือ Fan Star Global Award ได้แก่ BTS นั่นเอง ตามมาด้วย Fan Star Choice Award นะครับ BTS แล้วก็ JIN BTS สามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้นะครับ ทั้งแบบในฐานะของวงแล้วก็ในฐานะของศิลปินเดี่ยวเลย รางวัลต่อไปได้แก่ Fan Star Trot Award นะครับก็ได้แก่ Lim Young Woong เจ้าเก่าเจ้าเดิม Fan Star Best At Award นะครับได้แก่ Lim Young Woong นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับได้แก่ Fan Star Most Vote นะครับก็คือ BTS แล้วก็ Hwang Chi Yeul นะครับสามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้ Fan Star ต่อไปก็ได้แก่ Fan Star Most Vote นะครับซึ่งในนี้ก็จะเป็นการโหวตแบบของสาขาเพลง Trot นั่นเองนะครับได้แก่ Lim Young Woong ในรางวัลของสาขา Fan Star เนี่ยก็หมดไปแล้วนะครับทุกคนใครเชียร์วงไหนหรือว่าเป็นแฟนคลับของวงไหนก็มาแสดงความยินดีให้กับทุกวงทุกศิลปินที่สามารถคว้ารางวัลในสาขา Fan Star กันได้เลยนะครับ รางวัลต่อไปจะเป็นในสาขา Hottest Awards นะครับได้แก่ Kep1er แล้วก็ TNX นะครับที่สามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้ สาขารางวัลต่อไปนะครับได้แก่สาขา Idol Plus Popularity Award นะครับศิลปินที่สามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้นั่นก็คือ BTS นั่นเอง รางวัลสาขาต่อไปนะครับได้แก่ Hot State of the Year นะครับนั่นก็คือ PSY นะครับที่สามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้สุดปังมากๆเลย สาขาต่อไปก็เป็นรางวัลในสาขา Listener Choice Award นะครับได้แก่ NCT Dream นั่นเอง ต้องขอแสดงความยินดีกับ NCT Dream ด้วยนะครับที่สามารถคว้ารางวัลในสาขา Listener Choice Award นี้ไปได้ รางวัลต่อไปนะครับได้แก่รางวัลในสาขา Next Leader Award นั่นเองนะครับและศิลปินที่สามารถคว้ารางวัลในสาขานี้ไปได้เนี่ยก็เป็นศิลปินหน้าใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์มา 3 วงกันเลยจุกๆนะครับได้แก่ LE SSERAFIM IVE แล้วก็ NewJeans นั่นเองนะครับ 3 วงเกิร์ลกรุ๊ปที่เพลงปังมากๆ แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยฮอตฮิตมากๆคว้ารางวัล Next Leader Award จากการประกาศรางวัล ครั้งนี้ไปได้นะครับ เปิดตำนานเกิร์ลกรุ๊ป Gen 4 แบบปัง ๆ ไปเลยนะครับ จาก IVE LE SSERAFIM แล้วก็ NewJeans ที่สามารถคว้ารางวัล The Next Leader Award จากงานประกาศรางวัล The Fact Music Awards ประจำปีนี้ไปได้เลยนะครับ มากันต่อเลยดีกว่านะครับทุกคนใกล้จะครบรางวัลที่แจกกันแล้ว รางวัลต่อไปได้แก่รางวัล Worldwide Icon นะครับ และศิลปินที่สามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้ก็คือ NCT Dream นั่นเองครับ NCT Dream นะมาแรงมาก ๆ เลยจริง ๆ เป็นตัวแทนจาก SM Entertainment นะครับที่มาล่ารางวัลจากงานประกาศรางวัลครั้งนี้ และรางวัลในสาขาต่อไปได้แก่ Best Performer นะครับ รางวัลนี้ศิลปินที่สามารถคว้าไปได้ ได้แก่ NCT Dream อีกเช่นเคยนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมคว้ารางวัลนี้ไปได้ และก็ยังมีอีกหนึ่งวงนะครับ นั่นก็คือ ATEEZ ที่สามารถคว้ารางวัลในสาขา Best Performer ไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 2 วงเลย ทั้ง ATEEZ แล้วก็ NCT Dream นะครับ รางวัลในสาขาต่อไปได้แก่รางวัล Artist of the Year นะครับ ซึ่งเป็นรางวัลสาขาบนซังของงานประกาศรางวัล The Fact Music Award ประจำปี 2022 นะครับ ซึ่งรางวัลบนซังนี้เนี่ยก็จะมีมากมายหลายวงเลย ที่ผลงานเป็นประจักษ์สายตาต่อประชาชนนะครับ แล้วก็สามารถคว้ารางวัลจากงานประกาศรางวัลครั้งนี้ ในสาขา Artist of the Year รางวัลบนซังจากงานประกาศรางวัลนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีวงไหนบ้างที่สามารถคว้ารางวัลบนซังจากงานประกาศรางวัล The Fact Music Awards ครั้งนี้ไปได้นะครับ เริ่มกันเลยที่ T by T นะครับ วงแรกที่สามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้ Tomorrow by Together อีกหนึ่งวงนะครับ ได้แก่ TREASURE นั่นเอง เด็กสมบัติก็สามารถคว้ารางวัลในสาขาบอนซัง Artist of the Year ไปได้เช่นเดียวกัน ตามมาด้วย ATEEZ นะครับ ที่ได้รางวัลในสาขานี้เพิ่มมาอีกหนึ่งรางวัลแล้ว ต่อไปก็คือ THE BOYZ นะครับ และก็ตามมาด้วย NCT Dream อีกเช่นเคยนะครับ และก็ยังมี Stray Kids เด็กหลงนะครับที่สามารถคว้ารางวัลในสาขานี้ไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน และก็นอกจากนั้นนะครับยังมีPSY นะครับศิลปินเดี่ยวอีกหนึ่งคนที่ปังมากๆ แล้วก็ยังมีศิลปินเดี่ยวอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือ Kang Daniel สุดหล่อของเราสามารถคว้ารางวัลในสาขาบอนซัง Artist of the Year ไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน Lim Young Woong ก็มานะครับศิลปินเดี่ยวมากความสามารถเสียงร้องทรงเสน่ห์และก็ยังมีวงบอยกรุ๊ปอีกหนึ่งวงนะครับที่เป็น King of K-pop เลยสามารถคว้ารางวัลบอนซัง Artist of the Year ไปได้เช่นเดียวกันนั่นก็คือ BTS บังทันโซยอนดันนั่นเองนะครับนอกจากจะมีทั้งบอยกรุ๊ปศิลปินเดี่ยวแล้วเนี่ยก็ยังมีเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่ปังมากๆ สามารถคว้ารางวัลสาขาบอนซังไปได้เช่นเดียวกันนั่นก็คือ IVE นะครับที่ได้รางวัล Artist of the Year จากงานประกาศรางวัลครั้งนี้ไปด้วย เป็นเจเนอเรชันที่ 4 วงแรกนะครับที่สามารถทำไปได้ควบคู่กันกับ (G)I-DLE ด้วยนะครับ เป็นวงที่ 2 จาก Gen 4 เช่นเดียวกัน Gen 4 เนี่ยส่งตัวแทนมา 2 วงแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ นอกจาก IVE แล้วก็ (G)I-DLE แล้วยังมีตัวแทนจาก Gen ที่ 4 มาอีก 1 วงนั่นก็คือ ITZY นะครับ ITZY ของเราก็สามารถคว้ารางวัล Artist of the Year ไปได้เช่นเดียวกัน Generation ที่ 4 Girl Group เนี่ยเขาปังมาก ๆ เลยจริง ๆ นะครับ ส่งตัวแทนของรุ่นมาทั้ง 3 วงเลย (G)I-DLE IVE แล้วก็ ITZY นะครับ มารับรางวัลครั้งนี้ จากรางวัล Artist of the Year ในสาขาบอนซังนะครับ ของ The Fact Music Award 2022 ทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายชื่อศิลปินไอดอลที่สามารถคว้ารางวัล Artist of the Year ไปได้ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งรางวัลที่เป็นรางวัลใหญ่เลยนั่นก็คือรางวัลแดซังจากงานประกาศรางวัล THE FACT Music Awards ประจำปี 2022 นะครับ และวงที่สามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้ ก็มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับทำเอางานเนี่ยแตกแตนมากๆ ทั้งทวิตเตอร์เนี่ยร่วมแสดงความยินดีแล้วก็พูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะครับ และวงนี้ก็คือ BTS นั่นเองนะครับ BTS หรือว่าบังทันโซยอนดัน สามารถคว้ารางวัลแดซังจากงานประกาศรางวัล THE FACT Music Awards ประจำปี 2022 นี้ไปได้นะครับ ต้องขอแสดงความยินดีให้กับ King of K-pop อย่าง BTS ด้วยนะครับ ที่สามารถคว้ารางวัลใหญ่ และก็ยังมีอีกรางวัลมากมายหลากหลายสาขาเลย ที่ BTS นั้นเนี่ยสามารถคว้าไปได้จากงานประกาศรางวัลครั้งนี้ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายชื่อของศิลปินไอดอลที่สามารถคว้ารางวัลจากงานประกาศรางวัล THE FACT Music Awards 2022 กันนะครับ ทั้งหมดที่กล่าวมาใครเป็นแฟนคลับของวงไหนหรือว่าศิลปินเดี่ยวคนไหนกันบ้างก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับทุกวงทุกคนกันนะครับ แต่ละวงแต่ละคนนั้นเนี่ยสร้างผลงานดีๆ ปังๆ ให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้เห็นตลอดทั้งปี 2022 นี้เลย ซึ่งแต่ละผลงานที่ศิลปินทุกคนนั้นปล่อยออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเพลง MV หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้แฟนๆทุกคนนั้นมีความสุขกันไปตลอดทั้งปี 2022 นี้แล้วยังไงก็อย่าลืม support คอยเป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกคน ที่สามารถคว้ารางวัลจากงานประกาศรางวัลครั้งนี้รวมไปถึงศิลปินวงอื่นๆกันด้วยนะครับ ใครรักวงไหนเชียร์วงไหนก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับวง main ของตัวเองเยอะๆเลยนะครับ ในเมื่อศิลปินมอบความสุขให้กับเราแล้วเราก็มอบความสุขกลับไปให้ศิลปินไอดอลที่เรารักกันเยอะๆนะครับ แต่ละรางวัลนั้นเนี่ยก็เหมาะสมแล้วก็สมควรที่จะได้รับไปมากๆเลยนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอดูกันดีกว่าว่าในงานประกาศรางวัลอีกหลาย ๆ งานที่จะจัดขึ้น ศิลปินไอดอลคนไหนบ้างนะครับที่จะสามารถกวาดรางวัลในสาขาต่อไป และก็งานประกาศรางวัลต่อไป แต่ว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง